ต่อรถยนต์มือ2สกลนครสวัสดีครับวันนี้นะครับต่อก็อยู่กับรถบ้านสภาพสวยสภาพพร้อมใช้อีก1คันนะครับโดยรถคันนี้นะครับจะเป็น Mitsubishi Mirage นะครับเป็นรถยนต์รุ่น 1.2 GLX Gear Auto นะครับเป็นรถปี 2558 หรือปี 2015 นั่นเองนะครับโดยรถคันนี้นะครับก็คือจะเป็นรถบ้านแท้เลยเจ้าของคนเดียวนะครับซื้อป้ายแดงมา ในส่วนของตัวสภาพรถเนาะคันนี้เราการันตีเลยนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือติดแก๊สมาแน่นอน 100% นะครับด้านหน้าเนาะก็คือสีสันนะครับสวยสมบูรณ์แทบไม่มีริ้วรอยใดๆนะครับคะแนนเต็มร้อยก็ได้เกือบเต็มร้อยเลยนะครับและรถคันนี้นะครับก็คือเพิ่มความลงตัวให้กับตัวรถเนาะก็คือมีชุดแต่งรอบคันเป็นสเกิร์ตกับสปอยเลอร์นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับแนวซีลฝากระโปรงอยู่ในสภาพสมบูรณ์สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีร่องรอยถูกถอดนะครับน็อตแก้มคานต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยถูกถอดถูกไขแม้แต่สีภายในห้องเครื่องยนต์นะครับก็คือเป็นสีเดิมๆของโรงงานเลย ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับก็คือสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้และผ่านการ service ให้พร้อมใช้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซื้อไปก็คือขับได้เลย ต่อไปครับเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวด้านในนะครับคันนี้นะครับคอนโซลต่างๆนะครับก็จะเป็นสีดำและเบาะนะครับก็คือจะเป็นเบาะผ้าสีดำสภาพใหม่มากๆนะครับแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยต่อไปด้านหลังครับเดี๋ยวเข้าไปทดลองนั่งให้ดูนะครับ ขนาดต่อตัวใหญ่นะครับก็คือนั่งได้แบบสบายๆนะครับมีพื้นที่เหลือไม่อึดอัดมากนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับคันนี้นะครับก็จะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีที่เก็บสัมภาระท้ายให้ด้วยนะครับประมาณนี้เลย และโครงสร้างด้านหลังนะครับก็คือเดิมๆคันนี้เนาะต่อการันตีนะครับว่าเป็นรถบ้านแท้รถบ้านมือเดียวเลย ในส่วนของตัวสภาพเนาะการันตีไม่มีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือติดแก๊สมาแน่นอน 100% ครับต่อไปเดี๋ยวต่อจะพาทุกท่านนะครับไปทดลองขับรถคันนี้กันครับไปครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงเราลองชมในส่วนของภายในรถกันครับเริ่มเลย ข้างซ้ายแล้วก็มาข้างขวานะครับ ภายในนะครับอยู่ในสภาพสวยมากๆเลยสภาพสมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ การทดลองขับในวันนี้นะครับก็จะเป็นการ เร่งเครื่องนะครับจาก0ถึง100เพื่อเช็คในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เกียร์ ว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ปกติไหมต่อไปนะครับเมื่อเราได้ความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับเราจะทำการปล่อยมือนะครับถ้ารถนะครับช่วงล่างหลวมหรือช่วงล่างไม่ผ่านนะครับเวลาเราปล่อยมือที่ความเร็ว100เนี่ย พวงมาลัยนะครับมันจะสั่นแล้วมันจะดึงไปเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาทดลองกับคันนี้กันนะครับ ตอนนี้ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มทดสอบนะครับจาก0ถึง100ไปกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ 60 แล้วนะครับ 80 ครับ ต่อไป 90 <coughs> ตอนนี้ก็ 100 นะครับ ในส่วนของอัตราเร่งเนาะก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับ ไม่มี การสะดุดใดๆของเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ CVT เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลไร้รอยต่อครับ ถือว่าเครื่องยนต์กับเกียร์นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพปกติเลย ต่อไปตอนนี้นะครับความเร็วอยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามา test ช่วงล่างนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ปล่อยมือนะครับ รถคันนี้เนาะก็ถือว่าช่วงล่างโอเคนะครับ เพราะว่าเราปล่อยมือแล้วเนี่ยพวงมาลัยก็นิ่งเลยนะครับ ไม่มีการสั่นไม่มีสะท้านใด ๆนะครับ ช่วงล่างผ่านครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะชะลอนะครับ การชะลอนะครับก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับ ไม่มีการสะท้านของตัวแป้นเบรกนะครับ นั่นก็คือผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกนะครับ อยู่ในสภาพปกติ โอเคครับ จากการทดสอบของรถคันนี้เนาะทดสอบเร่ง เครื่องยนต์ ทดสอบการเปลี่ยนเกียร์ แล้วก็ ทดสอบการปล่อยมือเพื่อเช็คช่วงล่าง แล้วก็ทดสอบในส่วนของการเบรกนะครับ ถือว่าโอเคปกติเลย ใช้งานดีมากๆเลยละครับ คันนี้นะครับการันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือติดแก๊สนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ สามารถออกรถในเงื่อนไขฟรีดาวน์ฟรีค่าใช้จ่ายได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ต่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน